โฮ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 คริสต์มาสแบบนี้มองหาโปรเติมเงินแบบคุ้มๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาถูกแบบไม่เกรงใจใคร เติมสะดวกเติมปลอดภัย เติมไวต้องเจ๊น้ำ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอง ThoRpido นะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่า เข้มมากนะครับ ก็มาอยู่กับกิลด์เข้มๆหนึ่งกิลด์ที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองมากสำหรับเซิร์ฟบาวแอนฮอนนะครับ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจาก Battle Begin นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อผมปาทองครับ เป็นCEO ของ Battle Begin ครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าหัวกิวครับ
ก็คือจะเล่น snipe เป็นหลักเลยนะครับ
ใช่ครับ
ของโหดมาก เอาละทำไมถึงมาเล่น ROX ครับ
เพื่อนครับเพื่อนชีวิตจริงชวนมาเล่น
แล้วก็เพื่อนก็ เลิกไปแล้ว
ใช่ครับคนที่ชวนมาตอนแรกคนที่เป็นตัวตั้งตัวตีเลิกไปแล้ว
อืมอ่ะ
แต่คนที่มันชวนมายังเล่นอยู่ครับ
อืมโอเคแล้ว ทำไมถึงเลือกเซิร์ฟนี้ครับผมบาวแอนฮอน
อ๋อ ตอนแรกจะลงเนเมซิสกันนี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเนเมซิสเซิร์ฟเต็ม
อ๋อ
มันรอคิว
มัน loading
<laughs> ผมเข้าไม่ได้ ผมก็เลยโอเค หาอีกเซิร์ฟแล้วจริงๆคือชื่อเซิร์ฟมันยาวครับก็เลยลง
คือทำไมถึงมาทำกิวเองเพราะว่าคือนะมันมีปัจจัยหลายอย่างนะทำกิวมันค่อนข้างเหนื่อยครับทำไมถึงเลือกมาทำกิวอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะครับว่าคือพวกผมมาเล่นกัน10คนครับ10คนเลยในชีวิตจริงเพื่อนชีวิตจริงเล่นกัน10คนเล่นกันไปแล้วทีนี้
อืม อืม
พวกผมก็โอเคตั้งกิลด์กัน
ครับ
ตั้งเล่นกันเองแค่10 คนเลยไม่รับไม่ยังไม่รับคนนอกเลย
อืม อืมครับ
นะครับมันมีแล้วทีนี้มันมีเรื่องของการปลดอาวุธเงากิล อัพได้เป็นเลเวล2ปุ๊บผมก็กดอัพทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่มันผมเพิ่งรู้ก็คือเงินทุนมันรี
อืม อืม
<laughs> ผมก็เลยรู้กันว่าโอเค ใครจะอยู่ก็อยู่กิลเฮียเนี่ยกูไป
อ้าว
<laughs> มันไม่มีทางที่คน10คนมันจะทำกิลแบบแล้วจนตีออเทอร์ได้ครับมีฝั่งที่เป็นกิลที่เขาใหญ่อยู่แล้วมาติดต่อพอดีครับคือตอนนั้นคือกิลจีสติง
อ๋อ
มาติดต่อ พอดีพอดีเลยครับพอดีมากๆแต่ทีนี้ผมก็มีเงื่อนไขอย่างเดียวว่าถ้าผมไป
อืม อืมครับ อืม
ผมต้องไปทั้งหมด10คน
แก
ผมจะไม่ทิ้งใครไว้เลย
อ๋อเดี๋ยวนะชื่อแรกคือ Baby PKZ
ชื่อของสุลต่านใช่ไหมครับ
ชื่อกิวครับ
ไม่ครับชื่อ
อ๋อชื่อ
พูดได้ใช่ไหมครับมันอาจจะดูฟังไม่ค่อยดีนะครับ
ได้ครับได้ครับไม่มีปัญหา
ชื่อกิลซิทธัตถะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ทีนี้พอรวมกับ G Sting ใช่ไหมครับเหตุผลที่รวมก็คือตอนที่เอ้ยเหตุผลที่เขาเลือกพวกผมด้วยเพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
ความฝันของเขาคือเขาอยากเป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟนะตอนนั้น
อืม
เขาก็ชวนเขาไปเข้าเป็น เขาเรียกว่าไปร่วมความฝันกับเขา
ครับผม
พวกผมก็ไปครับแล้วก็นั่นแหละครับ พอไปรวมกันปุ๊บ
อืม
กลายเป็นกิลด์ได้ที่หนึ่ง KBM
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ Guild War ได้บ้านอะไรอย่างงี้คือผมรู้สึกว่ามัน success แล้ว
เกิดเลยอืมทำไมถึงแยกออกมาครับ
นั่นแหละครับเพราะว่า ความฝันที่เขาอยากได้ฝั่งผมทำให้แล้วแล้วทีนี้ผมก็มีความฝันของพวกผมเหมือนกัน
อืมอ่ะ
ว่าโอเคแต่จริงๆเราก็อยากมีกิลด์ของเราเองนะเพราะว่าหนึ่งคือ
ครับ
เราเล่นกับเพื่อนเยอะ
อืม
ณตอนนั้นคือเพื่อนยังเยอะอยู่ครับยังเป็น10คนอยู่
อืมครับ
เออพอเราอยู่กิลด์เขาอย่างเงี้ยบางทีเราจะขยับอะไรหรือเราจะทำอะไรอ่ะเราอาจจะต้องแบบเกรงใจเขาซึงในขณะที่พวกผม
อื่ ม
เป็นเหมือนแค่วัยรุ่นนะครับอายุเท่ากันอยากบางทีเราทำอะไรอาจจะแบบ
อืมอืม
ทำให้กิลด์เขาเสื่อมเสีย
อ่าเกรงใจเขาครับ
ใช่ครับณตอนนั้น G String คือมี G String 2ด้วย
อ๋อคิวใหญ่เลยอื
ใช่ครับ
ม
ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค กับการที่ผมจะออกจากเขาอะผมว่าผมไปช่วยกิลด์2ดีกว่า
อืมอืม
เอาจริงก็คือผมอยากลองบริหารกิลด์เองดู ว่าเออมันเป็นยังไง
อืมครับ
การจัดตี้การแบ่งกล่องกิลด์การพาล่าบอสเออมันจะจัดการยังไงเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมโอ้โห ครับ
ผมก็เลยโอเคขอพี่ปา
ครับ
ว่าเนี่ยผมขอไปอยู่กิลด์สองนะครับ
อืมอ่ะแล้วก็ไปอยู่ปุ๊บ
ปึ๊บ แล้วทีนี้ก็พออยู่มา เหมือนพี่ปาเขาเหมือนฝั่ง G1 อะครับเขาน่าจะแบบว่า ผมจะเรียกว่าไงดี อาจจะ เห็นว่าโอเคกิลด์สองมันเติบโตแล้ว
ครับผม
ทีนี้ผมก็เลยเขาก็คือเขายกกิวสองนั้นให้เลยทีนี้
อืมอืม
พอหลังจากที่ผมไปอยู่สักพักเขายกให้เลย
เอาไปบริหารซะ
ใช่ครับผมก็เลยขอเขาโอเคครับพี่ครับผมงั้นผมขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมอะไรอย่างนี้
อืมครับ
เพราะว่าณตอนนี้มันกลายเป็นฝั่งผู้ผมบริหารแล้วผมอยาก
อืม
อยากบริหารเองครับอะไรอย่างนี้
อ่า ครับก็โอเคเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกชื่อนี้
อ๋อยังไม่ใช่ชื่อ Battle Begin ครับ
อ๋อยังไม่ใช่ชื่อนี้อีกอ่ะเป็นชื่อ
มันจะมีที่มาที่ไปอีกนิดนึงครับ
อ่ะเป็นชื่ออะไรฮะ
เคพัทครับ
เคครับเฮ้ยผมเคยเห็น ผมว่าผมเคยเห็นในกลุ่ม
ครับ
Official ที่ซึ่งจะเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยไปโพสต์ผมจำได้
ใช่ครับ
อ่า
ชื่อจูนครับ
อ่าคุณจูนจำได้จำได้ว่าจำได้ว่าเอ๊ะชื่อกิวนี่โอ้ชื่อเท่มากครับ
นั่นแหละครับ
แล้วทำไมถึงแบบ
ที่มาที่ไปก็คือ
อืม
สิ่งที่ทำให้เราเติบโตครับคือเคพัท
อ่าโอเคก็ทุกคนเลยครับผม
ใช่ครับนั่นแหละครับ
<laughs> โอเคครับแล้วก็ ทำไมถึงเปลี่ยน
แล้วทีนี้
เปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้
จากเคพัทมาเป็น Battle Begin ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือผมรู้ตอนนั้นนะครับPKZ
อืม
ตั้งใจว่าจะเริ่มทำเพจเพราะว่าต้องบอกว่าตอนแรกกิวผมคือ ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำสื่อหรือโซเชียลใดๆเลย
อ๋อ PKZ คือเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของคุณปาทอง
ใช่ครับ PKZ คือเพื่อนผม
อืมซึ่งเป็นตัวชูโรงของ กิวเลยอืมเอา
ใช่ครับ PKZ คือสุลต่านของกิลแต่มันให้ผมเป็นหัวกิลเพราะว่ามันขี้เกียจ
โอ้ ที่เกียจบริหารอืมอืมโอเคเข้าใจละโอเค
มาพูดคุย ใช่ครับ มันบอกมันมีหน้าที่เติมมันเติม
อืมโอเคเข้าใจครับ แล้วชื่อกิวนี่มาจากไหนฮะ
มาจาก .a ครับ
อ๋อ .a
ใช่ครับคือ
โอเค
แต่ต้องบอกว่าคือตอนนั้นที่คิดว่าโอเคเราจะเริ่มทำเพจจะเริ่มทำให้มันดู official มากขึ้น
ครับ
พวกผมก็เลยคุยว่าโอเคอาจจะต้องเปลี่ยนชื่อกิลด์เพราะว่า K พัทมันน่าจะ official ไม่ได้ผมว่านะ
ใช่ใช่
มันอาจจะติดสัญญาหรือติดลิขสิทธิ์อะไรผมก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือผมใช้รูปกิลด์เป็นโลโก้ธนาคารเลยด้วยซ้ำ
อ่าไม่เหมาะไม่เหมาะอืมครับ
ใช่ครับพอกิลด์มันจะ
อืม
official ขึ้นโอเคผมก็โอเคเรามาเปลี่ยนชื่อกิลด์กัน
ใครเป็นคน
แล้วก็เนี่ยครับผม
ตั้งชื่อคุณปาทองเองเลยใช่ไหมฮะ
กับเจนั่งเล่น .a กันอยู่ครับ
อ๋อก็เลยเอาชื่อนี้แหละอ่ะ
แล้วมันได้ยินเข้ามาพอดีครับ
อ่า
ตอน .a มันเริ่มแบบมันจะพูดคำว่า battle begin
เนี่ยพูดแล้วอยากเล่นเลยผมก็เล่นเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่น ROV แทน
แดงแดงทั้งแผ่นดินครับตอนนี้
<laughs>
นั่นแหละครับมันเลยกลายมาเป็นชื่อกิลด์ Battle Begin ครับ
อืมโอเคที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
อ่ะทีนี้แล้วพวกโลโก้เนี่ยอันนี้ใครเป็นคนออกแบบใครเป็นคนทำอะไรเงี้ย
อ๋อโลโก้จะมี เป็นสมาชิกคนในกิลด์ครับเขาจะช่วยทำโลโก้ตามเทศกาลต่าง
อืมตอนนี้ก็เป็นคริสต์มาสกันนี่ซานตาคลอสใช่ไหมฮะ
ๆใช่ครับมีซานตาคลอสเล็กๆน่ารักน่ารัก
เอาละทีนี้ ขอยิงเข้าประเด็นเดือดๆเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ
ที่มาที่ไปทำไมถึง ไม่ชอบกิวระยำ
ก็ปากแซบครับเอาจริงๆแค่นั้นเลยครับ
<laughs> ปากแซบ เห็นเขาบอกว่ามันเริ่มจากอะไรนะไปตีกันใต้บงใต้บ้านอะไรแล้วก็แบบว่า ตอนหลังก็คือ หมายหัวกิวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบว่าด่ากันอะไร
อ่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ตอนใต้บ้านอ่ะมันยังไม่ใช่กิลด์ผมครับที่มีปัญหากับเขา
อ๋อเป็นอีกกิวหนึ่งอืม
เพราะว่าในตอนที่ผมออกมาจาก
อืม
จีสติงใช่ไหมครับแล้วมาเป็นเคพัท
อืม ครับผม
ผมก็ยังไม่ได้ตีกับระยำเลยเพราะว่าตอนนั้นระยำกับจีซิงก็พันกันแล้ว
อืมอืม
และผมก็เพิ่งแยกออกมามันก็เหมือนว่าผมก็เหมือนพันไกลๆผมก็อยู่ของผมอะไรเงี้ยเออแล้วตอนนั้นก็คือผมจำได้ว่า
อืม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 ครับ
GVG ผมได้บ้านเลยได้บ้านเยอะมากเพราะว่าไม่มีใครมาตีผม
อืม
ไม่มีใครมาตีเลยเพราะว่าพี่ปาหรือจีสติงกับระยำเขาก็ไปไล่ตีบ้านอื่นเพราะตอนนั้นมันน่าจะมีกิว
อืม
ขออนุญาตเอ่ยถึงกิวที่เลิกไปแล้วน่าจะเป็นกิวจีเนียครับที่ยังเล่นอยู่ เป็นกิวใหญ่เหมือนกัน
อืม อ่า
เขาก็ไล่ตีจีเนียสไป ผมก็ไม่ไปไล่ตีใครผมก็อยู่เฉยเพราะตอนนั้นผมรู้สึกว่าโอเคผมอยากได้บ้านผมอยากให้
อืม
ลูกกิวผมได้ลงไปใช้ได้ลงไปเก็บหินจิต
อื
อันนี้คือ point ของผมคืออยากให้ลูกกิวลงไปเก็บหินจิต
ม อืมอืมครับใช่ช่วงนั้นคือมัน เรียกว่าอะไรราคามันแพงอยู่นะ
ใช่ครับ
ซื้อไม่ไหวแน่นอน
แล้วทีนี้ประเด็นที่ทำให้ไปตีกับระยำก็คือเหมือนตอนนั้นพอจีเนียสเขา
ครับ
อ่อนกำลังลง
อืม
บางคนเขาก็มาอยู่กิวผมบางคนก็แตกแขนงไปไหน
อืม
บ้างไม่รู้แต่ทีนี้ ใต้บ้านเขาก็อาจจะแบบจำชื่อตัวละครกันได้เขาไม่ชอบกันอยู่แล้วเขาก็ตีกันไปตีกันมาอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าโอเคถ้างั้นผมกับระยำต้องตีกันแล้ว
อ่ามันเริ่มจากตรงนั้น
ใช่เขาก็อาจจะไม่อยากให้ผมลงไปใต้บ้านผมก็ไม่อยากให้เขาลงไปใต้บ้านเหมือนกัน
แล้วเขา อืม แล้วก็ปากแซบด้วยทั้งคู่
ใช่ครับแล้วก็ปากแซบ ต้องบอกว่าปากแซบทั้งคู่ครับ
อ่า อ่ะที่
แต่มันก็ดีครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตีกับเขาเราก็ไม่รู้จะไปตีกับใครแล้วครับเอาจริง
อืมนะมันก็จะไม่สนุกนะฮะ
ๆใช่ครับ
อืม
งั้นเกมเล่นให้สนุกครับ
โอเคตอนแรกว่า แล้วปัจจุบันนี้กับ G String นี่เป็นยังไงฮะเราแบบ
กับ G String เรียกได้ว่าผมไม่มีประเด็นอะไรกับ
เป็น
G String ดีกว่าครับ
อ๋อไม่มีประเด็นโอเคเพราะว่ารู้จักกันมาก่อนอืม
ใช่ครับ เพราะว่า ใช่ครับ
อืม
คือผมตีแค่กะระยำแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเขาพันกัน เหมือนตีกะระยำก็ต้องตีกับ
อืม
G String ไปด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติครับ
อืม ทีนี้ ได้ข่าวว่า มีซื้อตัวแอมโบเซียมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเนี่ยครับตัวที่ใช่ตัวครับตัวที่ผมเล่นอยู่ครับ
ใช่ใช่ อ๋อ ตัวนี้เลยใช่ไหมผมกำลังสงสัยอยู่พอดีเพราะว่าจำของจำอะไรได้
ใช่ครับ
อื
<chuckles>
ม อ่ะทีนี้ประเด็นต่อไปก็ อย่างที่ทราบกันคือพี่โอ๊ต O7T นะฮะก็ตอนนี้ก็มาอยู่
ครับ
BB แล้วนะฮะมีที่มาที่ไปทำไมอยู่ๆพี่โอ๊ตเขามาแล้วก็เฮ้ยมาจับใบขวัญอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมียังไงฮะที่มาที่ไป
อ๋อต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ครับคือเราตั้งใจที่จะซื้อ
อืม
ใบขวัญ
อืมครับ
เพราะว่า พูดกันตามตรงก็คืออาชีพวิสาเป็นอาชีพท
อืม
ี่มี Impact มากในการเล่น GVG
ใช่ มันเชนทีเดียว ล้มระนาว
ใช่ใช่ครับคืออย่างกิวผมเนี่ยมีปีศาจแคป12เหมือนกันเรารู้อยู่แล้วศักยภาพปีศาจมันทำอะไรได้บ้าง
<laughs> อืมครับ
เราก็เลยมองว่าคุยกันหลังบ้านโอเคตัวนี้เป็นตัวที่
อืมตอบโจทย์
ถ้าเขาขายเราควรซื้อ
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อ เดี๋ยวอีกฝั่งก็ต้องซื้ออยู่ดี
คนอื่น อ่าใช่จริง
ผมก็คุยกันว่ามันจะเป็นภาพยังไงถ้าสมมติตัวละครนี้ไปอยู่ฝั่งระยำหรือไปอยู่ฝั่งจีสติง
อืมก็จะเป็นดาบมาทิ่มแทงเราอืม
มันก็จะหนักกว่าเดิม ใช่ครับ ผมก็เลยโอเคคุยกันว่าโอเคตัวนี้เราควรซื้อ ทีนี้พอเราซื้อมาปุ๊บ
อืม
ตัวพี่โอ๊ตครับ OJT
อืมครับ
ก็มีเราก็คุยกันว่าโอเคเขาจะมาขับให้
อืมครับ
เพราะว่าจริงก็คือมันคือความผูกพันของตัวละครด้วยครับ
อ่าใช
แล้ว
่
เขายังสนุกกับเกม ROX อยู่เขาบอกกันเลยว่าเขายังสนุกอยู่และเขาสนุกมากด้วย
อืมอืม ครับผม
ผมก็คุยกันโอเค ถ้าได้คนที่เขาเรียกว่าเข้าใจตัวละครเข้าใจการเล่นวิสาดมันก็ผมรู้สึกว่าโอเคมันก็ทำให้ตัว
อืม อืม อ่า
มันเก่งขึ้นไปอีก
ใช่ครับเห็นด้วยอันนี้
มันก็เป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าซื้อตัวพร้อมคนขับนั่นแหละครับประมาณนั้น
อืม ต่อไปเป็นเรื่อง GVG ข้ามเซิร์ฟนะครับ คือตอนนี้เขายังไม่บอกกติกานะฮะ
ครับ
คิดว่ามัน จะเป็นยังไงแล้วเราจะเตรียมตัวยังไงดีแบบต้องไปเจอแบบโหแบบกิลด์ที่เราคุ้นเคยเนาะระยำ Monster X G Sting อะไรพวกเนี้ยนะฮะ
บอกก่อนว่าสำหรับข้ามเซิร์ฟผมมองว่ามันไม่ข้ามเซิร์ฟครับต้องมองต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
อ่าจริงใช่หน้าเดิม
เพราะว่า สุดท้ายแล้วก็คือคนที่ตีกันในเซิร์ฟนั่นแหละไปเจอกัน
ๆอืมอืม
สิ่งที่ผมกังวลก็คือสิ่งที่เราต้องไปเจอกับ อีกฝั่งหนึ่งเซิร์ฟเขาเรียกว่าเซิร์ฟโซนโอดินหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจ
อ่าใช่โซนโซนโอดินใช่
นะครับ อันนั้นแหละครับจะเป็นประเด็นที่ผมค่อนข้างกังวลเพราะว่าผมไม่เคยเจอ
อ๋อจริงเนาะอืมเป็นต่างชาติ
เขาเลย เราไม่รู้ว่าตัวละครเขาบิวมายังไงเขาอาชีพแบบไหนบ้างเพราะผมต้องบอกก่อนว่า
อืม
อย่างศัตรูที่เราเจอตลอดเวลาเนี่ยเราค่อนข้างรู้ว่าโอเคเราจะรับมือยังไงเราจะเล่นยังไงบ้าง
อ่ารู้ไส้รู้พุง อืม
ใช่ประมาณนั้นครับอย่างพระแมกนัสอย่างเงี้ยครับ
อืม
บางเซิร์ฟอาจจะไม่เคยมีด้วยซ้ำ
อ่าใช่
แต่ผมอยู่กับมันมาปีหนึ่งแล้ว
มีน้อย อ่าก็เลย รู้วิธีละ
ใช่ครับประมาณนั้นแต่ว่าผมที่ผมกังวลคือถ้าเราไปเจอกับโอดินไปเจอกับฝั่งนู้นผมไม่รู้ว่าบิวเขาเป็นยังไงบ้างตัวละครเขา สุดขนาดไหนไม่รู้ว่าของจะทำต้องแก้ทางกันยังไงนั่นแหละครับคือสิ่งที่กังวล
อืม โอเคถ้าสมมุติว่า ตัดกิวอื่นออกไปเลยนะ แล้วแบบว่าซัดกันแบบหนึ่งหนึ่งเฉพาะบีบีกับระยำตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
คิดว่าไหวหรือไม่ไหวฮะ
นี้คิดว่าไหวนะครับแต่
อืม
ผมพูดไว้ตรงนี้ครับว่าผมเคย1-1กับระยำมาแล้ว
อ๋อหนึ่งหนึ่งกันแล้วเป็นไงฮะ
ครับแตกครับผมแตกฝั่งผมแตก
อ๋อเอาละ ก็คือ
ใช่
ล้างแค้นได้แน่นอนถ้าเจอกันตอนนี้อืม
ใช่ ก็ไม่รู้ครับทุกคนต้องมีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว
อืม
เขาผมว่าถ้าถามคำถามเดียวกันเขาก็ต้องตอบว่าเขาก็มั่นใจ
อ่ะ แน่นอนครับ
และถ้าถามใช่ครับและในมุมกลับกันถ้าถามผมผมก็ตอบผมมั่นใจ
อืม โอ้อยากเห็นจัง
และ หลายๆปัจจัยคือผมว่ามันดีขึ้นครับคิวผมก็ถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่ง
อืม อ่า อ่ะทีนี้ ถามถึงเรื่อง พันธมิตรกับมอนสเตอร์เป็นยังไงมายังไงไปพันกันตอนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอเคครับแต่ผมขอแก้ข่าวตรงนี้นิดนึงนะครับ
อ่าครับ
ตรงที่บอลแรกที่เขาบอกว่ายังไงพวกมึงก็พันกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมไม่เคยคุยหลังบ้านกับมอนสเตอร์
อืม
ไม่เคยมีการคุย พันธมิตรของผมผมไม่จำเป็นต้องแบ่งบ้านกับมอนสเตอร์ว่าโอเค
อืม
มึงเอาหลังนี้เดี๋ยวกูเอาหลังนี้
อืมครับ
ผมไม่ได้คุยแบบนั้นเลย
อืม
ผมไม่ได้คุยเรื่องผลประโยชน์ หรือว่าอะไรสิ่งที่ได้ร่วมกันเลย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นคือมันมีดีลเกิดขึ้นนะครับมันมีดีลที่ว่าระยำจีสติง
อืม
Battle Begin
อืม
จะไปลุมซึ่งดีลนี้คือฝั่งผมปฏิเสธไป
อ่า
เพราะผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้อยากไปสร้างศัตรูเพิ่มและ
อืมอืม
เขาลุมผมมาเป็นปีอ่ะจะให้ผมไปรวมกับเขาผมก็ว่ามันไม่แฟร์สำหรับพวกผม
อืมอืม
เออ
ครับ
สิ่งที่ผมโดนมามอนเตอร์ไม่จำเป็นต้องโดนต่ออันนี้คือสิ่งที่ผมคิด
อืม
ผมก็เลยไม่รับดีลนั้นแต่ว่ามันมีดีลอีกดีลหนึ่งก็คือ
อืม อืม
เหมือนเราคุยกันว่าโอเคงั้น15นาทีที่ระยำกับจีสติงเขาจะไปลุมมอนเตอร์
อืม
Battle Begin ก็จะไม่ไปตีบ้านระยำกับจีสติง
อืมไม่ตีข้างหลังอืม
ใช่ครับไม่ไปตีช่วง15นาที
ครับ
แต่ซึ่งหลังจากนั้นมันเป็นสิ่งที่ตามเกมอยู่แล้วครับ
อืมครับ
ถามว่าทำไมผมถึงไปกันบ้านให้มอนเตอร์
อืม
ก็เพราะว่า มอนเตอร์ไม่ใช่ศัตรูผมศัตรูผมคือระยำกับจีสติง
อืม
มันก็ต้องเล่นไปตามเกมแบบนั้นอยู่แล้วครับถ้าผมไปตีมอนสเตอร์อีกมันก็จะกลายเป็นว่าผมก็เหมือนจะไปลุมเขาและผมก็จะกลายเป็นศัตรูเขา
อืมอืม ครับ
มันจะกลายเป็นว่าผมจะโดนทั้งจีสติงระยำและจะโดนทั้งมอนเตอร์
โดนรับศึก
ใช
ทุก่ทางเลย
มันจะโดนรับศึกหลายทางผมก็เลยโอเคเรากันให้เขา แต่แล้วณตอนนั้นคือไม่มีการคุยกันเลยนะครับ
อืม อืม
มันอยู่ที่มุมมองครับว่าใครจะมองว่าพันหรือไม่พันแต่สำหรับผมผมมองว่าตอนนั้นมันไม่ใช่การพันธมิตร
มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรมันตามเกมมันไปอย่างนั้นนะเนอะ
ผมเล่น ใช่ครับผมเล่นตามเกม
อืม
ส่วนการพันธมิตรก็คือหลังจากบอลนั่นแหละครับหลังจาก เหมือนมอนสเตอร์พี่เติ้ลครับพี่เติ้ล
อืมอืม
เจ้าของมอนสเตอร์เขาก็ได้มามีการพูดคุยกับกิวพวกผม
อืมอืม
แล้วเราโอเคเราตกลงว่าโอเคเราจะพันธมิตรกัน
อืมแล้วผม
แล้วเราก็ประกาศนะครับประกาศลง Official
อื
ของทั้งเพจมอนสเตอร์แล้วเพจ
ม
Battle Begin ครับ
อ่าจริงๆเนี่ยเป็นสิ่งที่คนดูอยากเห็นเพราะว่า มันสูสีไงฝั่งนั้นก็อ่ะสองกิลฝั่งนี้ก็สองกิลเนี่ยมันถึงจะแบบนะสมน้ำสมเนื้อกันนะฮะ
ครับ ครับ
เอาล่ะทีนี้ ต่อไปพูดถึง WOC บ้างดีกว่านะครับ เอาเป็นมุมมองของซีซั่น3แล้วกันนะฮะซีซั่นหน้าเนี่ย คิดว่า มันจะเป็นยังไงและคิดว่าใครเป็นตัวเก่งที่จะแบบเข้าไปรอบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมี มุมมองยังไงบ้างฮะ
ผมต้องบอกก่อนว่า WOC ฝั่งผมยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะ
อืม
draft ตัวกันยังไงหรือจะไปรวมกับใคร
อืมอืมครับ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่ามันยังออกมาได้หลายหน้าครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่า คือตอนที่ผมอยู่Boulder and Horn นะครับ
ครับผม
มันจะกลายเป็นสุลต่านของทุกกิลด์จะมารวมที่ทีมทีมเดียวกันครับ
เพื่อให้ไปได้ไกลที่สุด
ใช่เพื่อให้ทำให้ทีมนั้นไปได้ไกลที่สุดแต่ผมไม่รู้ว่าพอมันมาภาพนี้ มันจะเป็นยังไงมันจะเป็นแบบเราจะเอาแต่กิลด์เราหรือว่าเราอาจจะต้องไปรวมกับ
อืม
monster หรือไปรวมกับระยำจีสติงอันนี้ผมไม่รู้
อืมครับก็เป็นเรื่อง
แต่ว่าสิ่งใช่ครับแต่สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดหมายถึงว่า
อืม
ที่ผมตอบคำถามที่สองเนาะก็คือตัวละครพี่ปาครับ
อืม ครับ อืม
ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เก่งมาก
อืม ครับ เป็นสไนที่เลือดเยอะมากนะ
ถ้าตัวละครที่น่าจับตามองสำหรับผมก็คือ LV นี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่าลืมจับตามอง PKZ กับ Baby ใสๆกับ O7T ครับ
อืมครับผม แน่นอนครับมีคนติดตามอยู่แน่นอนอ่ะทีนี้ถามถึง อาชีพใหม่โลกกับเจเน เป็นยังไงกันบ้างมี test มีอะไรกันบ้างหรือยังฮะ
ฝั่งบริหารครับยังไม่ test เพราะว่าพอเขาเรียกว่าอะไรครับ พอของมันมาไกลแล้วอ่ะการที่เราจะเปลี่ยนอะไรอย่างหนึ่งอ่ะมันใช้เงินเยอะเรารอให้มีคนเริ่ม test มาให้เราเยอะๆหรือว่าลูกกิวเองที่เขาอยากไปเล่นเองครับแล้วเราค่อยดูรีวิวจากเขา
อืม อื
เพราะว่าคือถ้าตัวระดับแบบ
ม
cap ที่มันแบบ cap 10 11 12เนี่ยครับถ้าจะ
อืม
ไป test เองผมว่ามันใช้เงินเยอะไปโดยใช้เหตุ
ใช่ครับใช้งบเยอะมาก
ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวเรารอให้มีคน test มาสักพักดีกว่าแล้วเราก็ค่อยโอเคว่ากันว่าจะเป็นยังไง
สมมุติว่า สามารถที่จะบอกกับ GM อะไรได้อย่างหนึ่งเนี่ยอยากจะขออะไรเขาอยากจะบอกอะไรเขาฮะ
รบกวนแก้ bug ที่ผู้เล่นเสียผลประโยชน์ให้เร็วเหมือนแก้ bug ที่ผู้เล่นได้ผลประโยชน์ครับ
โอ้ดีเห็นด้วยเลยอย่างไรแบบไอ้
อันนี้ผมรบกวนจริงครับอะไรก็ตามที่ผู้เล่นเสียผลประโยชน์รบกวนช่วยแก้ให้มันเร็วหน่อยครับ
อืม อืมครับอันนี้
เหมือนกับอะไรบางอย่างที่ผู้เล่นได้ผลประโยชน์อันนั้นแก้เร็วมาก
เห็นด้วย จริงแป๊บเดียวไม่ถึงวันหนึ่งวัน
ใช่ครับ ครับ
เอาละครับสุดท้ายแล้วนะฮะ ฝากอะไรถึงคนที่ติดตาม BB อะไรอย่างเงี้ยครับที่เชียร์ BB อยู่นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วก็ฝากครับฝากติดตาม Monster ด้วยครับ
อืมครับผม
จริงพันธมิตรของเราฝากติดตามด้วย ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะออกมาเป็นภาพไหนในวันข้างหน้าครับแต่ว่าพวกผมก็จะ ทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
เล่นให้เต็มที่ครับ
ครับบอกอะไรถึงลูกกิวหน่อยไหมสมมติลูกกิวกดเข้ามาฟังเนี่ยบอกอะไรหน่อยไหม
<chuckles> ไม่ต้องบอกอะไรครับลูกกิวเขารู้อยู่แล้วครับผมเป็นคนยังไง
อ่าโอเค
<chuckles> แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับ แต่ผมอันนี้ผมอยากฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ครับผม
พยายามรับข่าวสารหลายๆทางครับพยายามรับข่าวสารให้หลายๆทางอันนี้บอกทุกคนเนาะไม่ได้บอกแค่ใครคนใดคนหนึ่ง
อืม ครับผม
ผมจะเป็นยังไงในสายตาพวกคุณเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนเล่าให้คุณฟัง
อืมครับ
นั่นแหละครับ
เหรียญมีสองด้านเสมอ
ใช่ครับ
โอเค
ผมไม่ได้บอกว่าผมถูกเสมอไปหรือผมไม่ได้บอกว่าฝั่งไหนผิดเสมอไปแต่ผมพยายามจะสื่อสารว่า เราพยายามเอาหลายๆด้านมาฟังแล้วเราก็มาเวทในตัวเราเองว่าโอเคมันน่าจะเป็นยังไงยังไงยังไง
อืมเอาละครับเดี๋ยว ลูกตื่นแล้วฮะเดี๋ยวยังไงต้องขอตัวก่อนนะครับวันนี้
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ